คุณปูเป้เป็นมะเร็ง
ค่ะ
หลังโพรงจมูก
ค่ะ
อาการเป็นยังไงครับถึงรู้ว่าตัวเองได้เป็นมะเร็ง
ตอนแรกยังไม่ทราบนะคะ
ครับ
พอเริ่มมีเลือดออก ปกตินี่ไม่เคยเลือดกำเดาออก
ครับ
ก็มีออกเรื่อยๆเดือนละ2-3 ครั้ง อยู่ๆก็ไหลออกไหลออก
ไม่มีสาเหตุไม่มีการกระทบกระเทือน
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อือหือ
ไม่มีแล้วตั้งแต่เด็กจนโต33ไม่เคยเป็นด้วย
มีอึดอัดหรือมีแน่น
ยังค่ะ ตอนนั้นยังมีเลือดออกเฉยๆแล้ว
ไม่มีอะไรเลยแค่มีเลือดออกเฉยๆ
มีเลือดออก แล้วก็อยู่มาเกือบปี
แล้วพอ
ก
ครับ
็เริ่มหายใจไม่ออก
อืม
แล้วก็มันคงโตขึ้นเรื่อย พอหายใจไม่ออก
ครับ
แล้วก็แน่นจมูกหายใจไม่ออกจนหายใจไม่ได้เลย ข้างเดียว กินยาก็ไม่หาย
เหมือนคนเป็นหวัด
ทีแรกคิดว่าเป็นไซนัส
แล้วคัดจมูก แล้วคัดจมูกใช่ไหมฮะ
ทีแรกคิดว่าเป็นไซนัสก็ทานยาก็ไม่หาย ก็เลยปรึกษาหมอ
ครับ
ก็ไม่หาย อยู่
อืม
เกือบ2-3 เดือน
ได้ส่องได้ดูด้วย
ยังค่ะ ตอนนั้นยังแล้วพอเปลี่ยนหมอก็เลย
อ๋อ
พอเปลี่ยนหมอก็เลยตรวจพบ แต่ตอนแรกที่ตรวจพบนี่ตรวจพบทางคอ แล้วก็ส่องหมอคุณหมอส่องกระจกขึ้นไป
ครับ
ทางคอแล้วเห็นเป็นก้อนเนื้อ ก็เลยสั่งส่องกล้อง
อืม
ก็เห็นเป็นก้อนเนื้อ แล้วก็พอ
นั่นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งอีก
ยังค่ะ ก็ส่องกล้องวันจันทร์ ก็ตัด ส่องกล้องวันเสาร์ก่อน
ครับ
วันเสาร์เสร็จแล้วก็มานัดตรวจส่องกล้องอีกทีหนึ่งทาง อีกโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งมันจะมีจอทีวีเห็นด้วย
มาเจาะเจาะ
ก็ ส่องกล้องเหมือนกันค่ะแต่ว่า
อ๋อสองกล้องเหมือนกัน
โรงพยาบาลเดิมไม่มีทีวี หมอก็จะเห็นไม่ชัดเพราะมันเป็นกล้องสมัยอีกโบราณ
อืม อืมอืม ของคนละรุ่น
ค่ะ แล้วพอมาส่องกล้องแล้วก็วันนั้นก็ตัดชิ้นเนื้อเลย
เพื่อจะพิสูจน์ละว่าเป็นเนื้อร้ายไหม
เพื่อจะพิสูจน์ว่าเป็นชิ้นเนื้อเป็นมะเร็งไหมพอตัดชิ้นเนื้อวันจันทร์
เออ
พอตัดปุ๊บต้องรอผลถึงวันศุกร์วันพฤหัสเย็นถึงจะได้ผล
ครับ
ก็ยังไม่ซีเรียส พอมาจัดวันจันทร์วันพุธ วันพรพุธมันพอตัดแล้วมันคงโต โตแบบโตโตมากๆโตเร็วมาก
อืม โตเร็วมาก
พอโตเร็วมากเราก็เอะใจแล้ว เพราะว่า มันโตแล้วมันไปกดทับจอประสาทตาด้านหลัง
ก็ทำให้มองได้ไม่ชัด
ทำให้ มองมืด
มืดไปเลย
มืดด้านเดียวไปเลย เหมือนกับว่าถ้าเราปิดตาข้างที่มองเห็น
ครับ
เราเปิดตาด้านนี้เราก็จะเห็นแค่ขอบแสง ตรงกลางก็เหมือนเป็นเอาฟิล์มเอ็กซเรย์มาบังใช่ค่ะใช่ใช่
เหมือนราหูอมจันทร์น่ะ เออเออฮะ
ก็จะมืดไปก็ตกใจ แล้วก็คิดแล้วว่า
ไม่ปกติแน่
น่าจะเป็นมะเร็งแน่ๆ แต่ก็รอผลให้ชัดเจน
ๆก็ตัวเองก็สันนิษฐานว่าเป็น
ก็ สันนิษฐานว่าตัวเองทานอาหารที่ปิ้งปิ้งย่างย่างมากเกิน
การ ครับ
ค่ะ
อันนั้นคือเมื่อปี55 ที่ตรวจพบ
เริ่มรู้เนี่ย54 มาค่ะเริ่มหายใจไม่ออกก่อน
2554 อ่าฮะ
ค่ะปลายปี54
รู้ว่าเป็นมะเร็ง
55เดือนกุมภา
ต้นปี55
ค่ะต้นปี 55
คุณหมอบอกว่าต้องรักษายังไง
เคมีบำบัด
เคมีบำบัดก็คือคีโมนี่แหละ
6 ค่ะ6เข็ม
ครับ
ฉายแสง35ครั้ง
อันนี้เพื่อให้มันฝ่อลง
ค่ะ
ไม่มีการตัด
เพื่อ ผ่าตัดไม่ได้คุณหมอว่าจะไปผ่าตรงไหน เคมีบำบัดเข็มแรกก็ อาเจียนปวดหัวปวดขา
อืม
ท้องเสีย
อืม
มีหมดอาการที่เขาบอกมาว่าเป็นผลข้างเคียงต่อการเคมีบำบัดมีหมดเลยเอาเป็นแต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่
ครับ อ่าฮะ
ก็ท้องเสียแค่ไม่กี่วันปวดขาเป็นอาทิตย์เหมือนกัน
อันนี้ไปทำงานได้ไหมฮะ
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะทำได้ยังทำได้อยู่ตอนนั้น
อ๋อก็ยังทำงานอยู่ที่บ้านได้แต่ถ้าเกิดเป็นพนักงาน
ยังทำ ค่ะ <laughs> คงละ
คงยากนะ
คงยาก
เออคงยากอ่าฮะ
ก็ตอนนั้นยังไม่เริ่มบิม
ครับ
พอเคมีบำบัดเข็มแรก ผ่านไป
ครับ
อีกไม่กี่วันต่อมาก็เริ่มบิม แล้วก็หมอก็นัดอีก3 อาทิตย์
ทำไมตอนนั้นถึงรู้ว่าบิมจะช่วยอะไรคุณปูเป้ได้บ้าง
ยังไม่รู้เลยค่ะตอนนั้นยังไม่รู้แต่พี่ชาย
อ่ะแล้วใครมาบอกว่า
ไปศึกษาเหมือนเขาเคยอ่านเจอว่า มี สารสกัดจากมังคุด
อืม
ที่ช่วยในเรื่องผู้ป่วยมะเร็ง
ครับ
และต้านมะเร็งได้
ผลิตภัณฑ์ของเรายืนยันว่าไม่ใช่การรักษามะเร็งใช่ไหมฮะ
สร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล
<laughs> ต้องย้ำกันให้ตรงนะฮะเรา
แล้วก็ให้ภูมิต้านทานในร่างกายภูมิคุ้มกันในร่างกายดูแลตัวเราเอง
ครับแต่
นะครับ
ที่เราเคยคุยกันว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีฤทธิ์ต่อพวกเชื้อราไวรัสแบคทีเรียหรือแม้กระทั่งเซลล์มะเร็ง
ครับ ก็เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราไปสร้างภูมิคุ้มกันสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
ครับ
ให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย
ซึ่งก็คือเซลล์มะเร็ง
ใช่ครับ
อ่าฮะอ่ะเสร็จแล้วก็เลยรับประทาน
รับประทานไป3 อาทิตย์นะคะก็ไปเคมีบำบัดใหม่เข็มที่ 2กลับมาก็ปวดเมื่อยน้อยลง
ครับ
ไม่ท้องเสียไม่คลื่นไส้ไม่อาเจียน
หืม
ตั้งแต่ ทานไปครั้งยาแก้คลื่นไส้อาเจียนก็ทานแค่ครั้งเดียว
ครับ
ต่อไปหมอก็ไม่ให้เลยหมอเราก็ไม่มีอาการนี้หมอก็ไม่ให้ยาแก้คลื่นไส้อาเจียน
ทานปริมาณยังไงฮะทานบิมปริมาณยังไง
3 คูณ 3 3 3 3
เช้าก่อนอาหาร
น้ำมังคุด
ค่ะกลางวัน 3เย็น
กลางวันก่อนอาหาร ตอนเย็นก่อนอาหารก่อนนอน
ก่อนนอนค่ะก่อนนอน
สูตรสี
เขียว
เขียวนะฮะ
พุดด้วยปะ
อย่างเดียวเลยฮะอ๋อดื่มน้ำมังคุดด้วย
น้ำมังคุดด้วยค่ะน้ำมังคุดด้วย น้ำมังคุดค่ะเช้าครึ่งซองเย็นครึ่งซอง
อืมเข็มที่สอง
เข็มที่ 2
ก็ยังคิดว่าน่าจะ
อาการปวดเมื่อยน้อยลงมากคือ
คิดไปเองไหม
พอเข็มที่3อีก3 อาทิตย์ก็เข็มที่3ไม่เลย
อ่า
สบายมากเลยน้ำหนักขึ้น
ไม่ปวดไม่แพ้
ไม่แพ้ไม่ปวดทำงานได้ปกติขับรถไปรับไปส่งลูก
ไม่อาเจียน
ไม่อาเจียนไม่อะไรเลยทำงานได้น้ำหนักขึ้นด้วยค่ะปกติหนัก 49น้ำหนักขึ้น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 
อืม
จนฉายแสง
เข็มสองดีขึ้นเข็มสาม
น้ำหนักขึ้น
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ค่ะน้ำหนักขึ้นแล้วก็คุณหมอก็เห็นว่าเริ่มฉายแสงได้แล้ว เริ่มฉายแสงได้ก็ฉายไปก็น้ำหนักขึ้นขึ้นขึ้นจนฉายแสงไปสักประมาณ 14-15 ครั้ง
ครับ
เริ่มทานอะไรไม่ได้เพราะว่ามันไหม้ คือไหม้ตั้งแต่ฉายแสงลงมาตรงนี้
อ๋อเพราะมันต้องบริเวณนั้นเลย
ใต้ ตาถึงคอเลยนะคะ
อ่าฮะ
ก็หมอก็บอกว่ามันไหม้ ไหม้เห็นชัดเลยเพราะว่ามันดำปีเลย
ผิวเผลอดำเลย อืม
แล้วก็เริ่มทานไม่ได้เริ่มทานน้อยลงก็น้ำหนักเลยลง
ครับ
แต่ยังทานน้ำได้บ้างอยู่ช่วงแรก
อืม
พอ อาหารก็เป็นอาหารปั่นเหลวหมดเลย
อาหารเหลวหมดเลย
ค่ะผลไม้ผักปั่นเหลวอะไรอย่างเงี้ยนะคะนมแล้วก็มังคุดก็ทานกลืนไม่ลงแม่ก็แกะแคปซูลออกชงน้ำ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ดื่ม แล้วก็ฝืนดื่มตลอด
คือแสดงว่าที่บ้าน คือทราบหมดทุกคน
ค่ะ
เห็นหมดเลยว่าคุณปูเป้เนี่ยอาการดีขึ้น
ใช่
สามารถรับการรักษาด้วยเคมีบำบัดได้ฉายแสงได้
ใช่ใช่
ด้วยบิมเลยต้องบังคับว่ายังไงก็ต้องกิน
ค่ะ
อ๋อ
แม่ แม่ตรงเวลามากเช้ามาปุ๊บมาเลย
อืมอืม
เช้ากลางวันเย็นนี้มาชงมาให้เลย
อืมอืมอืมอ่ะก็ยังสูตรเดิมเหมือนกัน
แล้วก็ทาน ค่ะก็สามสั
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทานเป็นเม็ด
ค่ะ
ก็คือละลายน้ำเอา
ใช่
แล้วดีขึ้นหรือว่ามีอาการอะไรบ้าง พอเริ่มฉายแสงที่บอกไหม้ไปแล้ว
ก็อาบน้ำแต่งตัวได้เพราะว่าต้องมาฉายแสงที่โรงพยาบาลทุกวัน
ครับ
ก็ช่วยเหลือตัวเองอาบน้ำแต่งตัวขึ้นรถ
อืม
จากเพชรบุรีมากรุงเทพนะคะ
อืมอืม
ก็ขึ้นนั่งรถมา แล้วก็ไปกลับไปกลับทุกวันนี้จน
อืมฮึ
ประมาณเกือบ 2-3 เดือนนะคะถึงฉายแสงเสร็จ
ครับ นะฮะ
พอฉายแสงเสร็จตอนนั้นก็ยังทานไม่ได้นะคะ
ครับ
ก็พยายามกลืนน้ำได้พยายามกลืนแต่เจ็บมากเพราะว่าเหมือนกับว่ามันมีแผลข้างใน
อ่าใช่
ยิ่งมากกว่าคนเจ็บคอธรรมดา
เหมือนร้อนในสักประมาณพันเท่าอ่ะ
น้ำลายก็ไม่มี น้ำลายไม่มีเลย
เออ
น้ำลายแห้ง
ครับ
โพรงจมูกแห้งต้องล้างจมูกตลอด
อืม
แต่ยังทำความสะอาดห้องได้
ก็ยังลุกทำกิจวัตรประจำวันอะไรได้
ยัง ทำอะไรได้บ้างก็นอนมากขึ้นแต่ก็
อืม
ไม่ได้ทำงานละตอนนั้นไม่ได้ทำงานก็หยุดไปสัก2
ครับ
เดือน
อือหือ
เพราะว่าหน้าดำ ไม่อยากออกไปเจอผู้คนหน้าดำค่ะ
อ๋อ ไม่เจอไม่เจอ เพื่อนร่วมงานว่างั้น
ค่ะ
อืม
ก็
แต่เคมีบำบัดยังไม่เสร็จ
พักอยู่2 เดือน นี่ เสร็จพร้อมๆกัน
เสร็จพร้อมกัน
เสร็จพร้อมๆกันกลางเกินประมาณกรกฎา
กับการใช้แสง อ่าฮะ
ค่ะหมอก็หยุดทุกอย่างละเพราะรักษาเสร็จหมดทุกอย่าง พอก็ทานบิมตลอดทานบิมตลอด
อืม
ประมาณอีกสักเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆแข็งแรงขึ้นเยอะเลย แข็งแรงขึ้นมากน้ำหนักขึ้น
อืม
จากเดิมที่ลดไป12โลนี้ลดไปเหลือจากขึ้นมา52 ลงไป38แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆจน42
ครับ สุดท้ายแล้วเคมีบำบัดฉายแสง ครบปั๊บได้ตรวจอะไรต่อเนื่องไหมฮะ
หมอนัด MRI
ครับเมื่อ
ปลายปีนะคะ
ปลายปี55
กลางปีก่อนรอบหนึ่งกลางปีก่อนรอบหนึ่ง
อ่ะ อ่าฮะ
พอกลางปีรอบหนึ่งมันก็ เจอก้อนเนื้อ
ยังมีอยู่
คนละที่ค่ะมันเหมือนเกิดขึ้นใหม่
อืม
เป็นก้อนเนื้อที่แก้ม ก็เจาะหมอก็เอาเข็มดูดเนื้อตรงนี้ไปตรวจดูว่ามันเป็นเซลล์มะเร็งไหมมันไม่ใช่
เจาะก้อนเนื้อไปตรวจ ครับ อืม
มันเป็นก้อนเนื้อ
อ่าฮะ
แต่หมอก็แนะนำให้ผ่าออก ผ่า
แล้วไอ้ก้อนเดิมล่ะ
ก้อนเดิมยุบหมดแล้ว
หายไปเลย
หายไปเลยแต่
เออ
พอหายมันไหม้หมดแล้วก็กลายเป็นมีพังผืดอีก
อ๋อ
มีพังผืดในโพรงจมูกเนี่ยค่ะก็จะมี
แล้วต้องรักษายังไงครับ
โพรงจมูกกลมๆใช่ไหมคะแล้วก็จะมีพังผืด
อืม เป็นตะข่ายอ่ะ
ระหว่างผนังทั้งสองด้าน
เออ
ก็ยังไม่รักษาหมอก็
อืม
นัดก่อน
ครับ
หมอแค่กรีดไปนิดนึงกรีดไปนิดนึงแล้วเลือดออกเยอะ
อืม
แกก็เลยหยุดกรีดแกก็บอกว่าต้องเข้าห้องผ่าตัดถ้าเกิดจะผ่าแต่ตรงก้อนเนื้อเนี่ยผ่าออกไปแล้วผ่า
อืม
ทางช่องปาก
ครับ
แล้วก็ผ่าออกไปก็จบ ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรละแต่มันไอ้พังผืดเนี่ยยาวนิดนึงหมอก็จะนัดเรื่อยๆ2 เดือนมาดูที2 เดือนมาดูที
อืม
ก็ยังไม่ผ่า ก่อนหน้านั้นเนี่ย พอหมอบอกว่าเราปกติ
ครับ
เราก็จาก3x3เราก็มาเหลือ 3x2
อืม
แล้วพอไม่มีอะไรเลือดก็ปกติอะไรก็ปกติเราก็มาเหลือ2วันละ2แล้วพอมาบอกว่ามีพังผืดเราก็เลยเพิ่มเป็น 2x2
อืม
เช้า2เย็น 2แล้ว
ครับ
ล่าสุด ที่ไปตรวจเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
คุณหมอบอกว่าไม่ต้องผ่าแล้วเพราะมีช่องเปิดให้หายใจได้
อ่า อ่า
มันก็มีโอกาสที่ทำให้
หายใจได้ปกติ
หายใจได้ปกติเผื่อพังผืดนี่มันอาจจะแบบค่อยๆยุบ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 ลง
อืมอืมก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะ
ใช่ค่ะ
คุณปูเป้คิดว่าเป็นผลมาจากการบิม
มีส่วนนะคะเพราะว่าจากเดิมที่เราทานสอง
อืม
แล้วมันแผงผืดเนี่ยมันก็ยังอยู่
ครับ
แล้วเราเพิ่ม
ปริมาณ
ปริมาณขึ้นเป็นเช้าสองเย็นสอง
มันก็เลยดีขึ้น
ใช่
ถ้างั้นต้องให้อาจารย์พิเชษฐ์ตอบ
นะครับ
ในกรณีอย่างของมะเร็งของคุณปูเป้เนี่ยมันเพิ่มตัวไหนลดตัวไหนครับอาจารย์
โอเคนะครับสิ่งที่เราจะพบในกรณีแคปซูลเนี่ยถ้าเราดูในโปรเจคเตอร์ TH1 T helper 1เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะฮะ
ครับ
เมื่อเพิ่มขึ้นมันก็จะเพิ่มความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมได้ดีขึ้นนะฮะแล้วขณะเดียวกันก็มี TH2 ซึ่งไม่ได้เพิ่มหรอก แต่มันก็อยู่ของมันแต่เมื่อเปรียบเทียบกับ TH1 แล้ว TH1 มันมีมากกว่าอาการเหล่านี้มันอาการที่ดีสำหรับร่างกายนะฮะคือมีการลดการแพ้ภูมิตัวเองแต่ยังมีความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมอยู่
ครับ
และที่สำคัญก็มี TH17 เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยเพิ่มขึ้น5เท่าตรงนี้เป็นตัวที่สำคัญที่สุดการเพิ่มขึ้น5เท่าของ TH17 เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกเลยครับแคปซูลเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนะครับแล้วก็ในที่สุดเราก็พบว่า ในเมื่อเราวัด T regulator มันมีเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งของ T regulator คือ interleukin 9เนี่ยมันเพิ่มขึ้นซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากความสามารถ ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นจากการสร้างของ T helper 9นะครับเพราะฉะนั้นในแคปซูลของเราเนี่ยจะมีกลุ่มเม็ดเลือดขาวที่สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งสิ่งแปลกปลอมได้ถึง3กลุ่มกลุ่มแรกคือ TH1 กลุ่มที่2คือ TH17 และกลุ่มที่3คือ TH9
ครับ
นะครับเมื่อเรามีทหารเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายแล้วก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องกินเข้าไป
อืม
ไม่ใช่เป็นยาเรากำลังรบกับมะเร็งโดยใช้ยุทธศาสตร์ซุนวู
<laughs>
นั่นก็คือว่าใช้ทหาร
ครับ
ในร่างกายของเราที่มีอยู่เนี่ยคือเม็ดเลือดขาวเนี่ย
อ่า
นะฮะเราไม่ได้ใส่กองทหารเข้าไปไม่ได้ใช้ยาเข้าไปจัดการเพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันมันเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย
ครับ อืม
นะครับไอ้จุดนี้เป็นจุดสำคัญผมคิดว่าศาสตร์ของการความภูมิคุ้มกันเนี่ยที่จะดูเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพเนี่ยมันจะต่างจากศาสตร์ของการดูแลสุขภาพโดยใช้ยาก็ตรงนี้เองคือการสร้างตัวเราเองให้ดูแลสุขภาพด้วยตัวเองครับแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ
ให้กลับมาแข็งแรงว่างั้น